คุณผู้ชายหลายคนเนี่ยจะชอบนาฬิกาสไตล์เรียบๆนะครับคือดูไม่ใหญ่มากดูไม่เทอะทะว่างั้นดีกว่านะครับก็จะมามองนาฬิกากลุ่มนี้นะครับผมตัวนี้เป็นนาฬิกา Casio Standard ของคุณผู้ชายครับที่มันไม่เทอะทะเพราะขอบเนี่ยนะครับมันจะไม่ทำคือปกตินาฬิกาขอบมันจะหนากว่านี้หน่อยนะครับบางทีมันดูแล้วมันดูเทอะทะดูหนาๆแต่ตัวนี้มันจะขอบมันจะให้มานิดนึงนะครับเล็กๆนะครับรับกับตัวเรือนที่มันไม่หนามากเกินไปนะครับทำให้มันดูออกแบบว่า บางๆเรียบๆเงี้ยผู้ชายบางคนเขาชอบไงครับสไตล์เงี้ยดูเรียบร้อยใส่ง่ายๆใส่ทำงานอะไรเงี้ยนะครับเน้นดูเวลาง่ายๆนะครับอยู่ในกลุ่มราคาไม่รุนแรงว่างั้นดีกว่าครับพันกว่าบาทนะครับตัวเรือนเนี่ยนะครับเป็นโลหะนะครับผมส่วนสายเนี่ยเป็น stainless steel นะครับผมหน้าปัดเป็นสีดำเข้มๆนะครับผมแต่ว่าจะมีลวดลายเป็นคล้ายๆลายตารางเล็กๆให้มานิดหนึ่งนะครับกันน้ำได้ระดับฝนตกล้างมือน้ำไม่เข้าครับเป็นนาฬิกาใช้ถ่านมีวันที่ด้วยนะครับผม ตรงเข็มสั้นเข็มยาวในกลางคืนเรืองแสงลืมบอกไปครับมันจะเรืองแสงในที่มืดด้วยนะครับเนี่ยดูลายสายว่าลายเรียบๆง่ายๆครับเนี่ยครับ อันนี้ฝาหลังครับเป็นสินค้าใหม่ครับของแท้ประกันศูนย์ CMG 1 ปีพร้อมกล่องคู่มือประกันศูนย์นะครับไอ้บานพับนะครับเนี่ยนะครับขนาดตัวเรือนประมาณ 42มิลลิเมตรคือขนาดมาตรฐานนะครับแต่ดูไม่หนาดูไม่ใหญ่มากนะครับคุณผู้ชายน่าจะชอบนะครับถ้าชอบสไตล์เรียบๆเนี้ยพี่แนะนำนะครับสนใจยังไงหานาฬิกาใส่ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับลองดูตัวนี้ด้วยนะครับถ้าดูใน TikTok สั่งทาง TikTok ครับคือ inbox เข้ามาใน TikTok เลยครับพี่ตอบให้ดูใน YouTube ก็เขียนคอมเมนต์ใต้ YouTube เดี๋ยวพี่ตอบให้นะครับหรือสะดวก add ไลน์ add เบอร์โทรนะครับก็ add มาเดี๋ยวพี่ตอบให้นะครับจากร้านสยามนาฬิกาปิ่นเกล้ายังไง